อ้าวสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะก็วันนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะสำหรับไฟท์ในฝันที่พี่ๆรอคอยกันนะคะ กับทางด้านซ้ายดารานะคะ เจ้าตะวันฉายพีเคแสนชัยนะคะ กับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะคะทุกคนคะหลังจากที่รอบที่แล้วนะคะ ก็ได้พลาด ไฟท์ดังกล่าวไปกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็พร้อมกลับมาปะทะกันในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้นะคะ ในศึก ONE Fight Night ที่ 17 นะคะ ชกกันณเวทีมวยลุมพินีนั่นเองเนาะก็เช้าวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนะคะ พี่ๆก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันได้เลยนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ อาการเจ็บของทางด้านซุปเปอร์บอนนะคะ หายดีแล้วนะ แล้วก็เตรียมกลับมาชกกับทางด้านตะวันฉายนะคะ ก็สำหรับการกติกาการชกนะคะ ก็กลับมาชกในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะคะ ที่ตะวันฉาย เป็นเจ้าของแชมป์โลกอยู่นี้นั่นเองนะคะ ทุกคนคะก็สำหรับ กติกามวยไทยนะคะ ก็เป็นที่ถนัดของทางด้านตะวันฉายกันเลยทีเดียวนะ ในขณะที่ซุปเปอร์บอนนะคะ เป็นเจ้าของเข็มขัด อดีตเจ้าของเข็มขัดนะคะ รุ่นคิกบ็อกซิ่งนะคะทุกคนคะก็ ตอนนี้นะคะก็ในไฟต์นี้นะคะ ก็จะมาชิงเข็มขัดของทางด้านตะวันฉายนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ก็ว่าตะวันฉายจะสามารถป้องกันเข็มขัดได้ไหมนะคะ หรือว่าเข็มขัดจะตกไปทางด้านพี่ซุปเปอร์บอนนะคะ ก็งานนี้นะคะซุปเปอร์บอนก็ตั้งใจข้ามสายมาชิงเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนะคะ เพื่อประดับบารมีเลยนะคะ หลังจากที่เสียตำแหน่งแชมป์โลกอย่างคิกบ็อกซิ่งนะคะ ให้กับจิงกิตอาราซอฟไปนะคะ ก็ ศึกในครั้งนี้นะคะ ก็ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนนะคะ ก็เจอกันในวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ 2566 นะคะณสนามเวทีมวยลุมพินีนะ ก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยอเมริกาก็7โมงนะทุกคนค่ะ7โมงเช้าเนาะ แล้วก็สามารถนะคะรับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Facebook แล้วก็แฟนเพจได้เลยนะคะ ก็สำหรับกลุ่มของเราตอนนี้นะคะ ก็เปิดเรทราคาให้พี่ๆรับชมกันได้แล้วนะคะทุกคนคะใครที่สนใจอยากจะเข้ารับชมเรทราคากันก่อนก็ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเดิมพันไฟท์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ปัดขวาหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ @gn55 นะคะ ก็เปิดยูครั้งแรก 100 บาทนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะ สามารถรับชมเรทราคาได้ตลอดชีพเลยนะคะ ก็เข้ากลุ่ม VIP ของเรานะคะ เราก็แจ้งทีเด็ดให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะทุกคนคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็มีข่าวอะไรก็จะมาแจ้งให้พี่ๆกันนะคะ ทุกคนคะ วันนี้สวัสดีค่ะ